ต่อ สวัสดีค่ะ ในการ ดูคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการลบเศษส่วนนะคะ ก่อนอื่นก็มีตัวอย่างค่ะ5ส่วน6ลบด้วย2ส่วน4ขั้นแรกนะคะ วิธีการง่ายๆเราก็นำ5กับ4มาคูณกัน5 4ก็จะได้20ใช่ไหมคะ5คูณ4ได้20จากนั้นนำ6กับ2มาคูณกันเช่นกัน6 2 12เห็นไหมคะ แล้วก็นำ4กับ6นะคะ มาคูณกันเช่นกัน6 4 24ก็จะได้นะคะตัวนี้ก็นำมาลบกัน20ลบด้วย12ก็จะเหลือ8ส่วน24ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้8 1 8 8 3 24นะคะ เราลองมาตรวจคำตอบกันนะคะ5ส่วน6อันนี้เป็นวิธีการคิดแบบดั้งเดิมนะคะ5ส่วน6ลบด้วย2ส่วน4ขั้นแรกเราต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะโดยการนำ ถ้าตรงนี้เป็น5ส่วน6เราจะทำส่วนให้มันเท่ากับ4นะคะ2ส่วน4นี้โดยการนำ4ส่วน4มาคูณกับ5ส่วน6นะคะคูณกับ4ส่วน4นะคะ ตรงนี้ นิดนึงนะคะ แล้วฝั่งนี้ ก็เอา6ส่วน6นะคะ มาคูณ6ส่วน6ตัวนี้ก็จะได้6 4 24ใช่ไหมคะ6คูณ4ได้24ส่วนข้างบนนะคะตัวเศษ5 4 20ลบด้วย จำนวนนี้บ้าง6 4 24เท่ากันนะคะ6คูณ2ได้12ลบกันส่วนเท่ากันแล้วนะคะเอาเศษคูณเศษลบกันได้เลย20ลบ12ก็เหลือ8ตัวนี้ก็จะเหลือ 24 ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอา 8 หารนะคะ 8 1 8 8 3 24 เท่ากันไหมคะ ค่ะ นี่คือเป็นวิธีการคิดลัดนะคะ ตรงนี้เป็นวิธีการคิดลัด ลบเศษส่วนนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ